สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับผม ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยนะครับ จะมาแนะนำรถ SUV สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2.5 GLS นะครับออโต้นะครับคันนี้นะครับ ราคาเบาๆ สบายๆ เลยนะครับ ผ่อน 9,000 ต้นๆ นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับ เซลโยรบกวนลูกค้านะครับ กดไลค์ กดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำ Pajero ผ่อนประมาณ 9,000 เองนะครับผม นี่ MITSUBISHI PAJERO นะครับ สีเทานะครับ สีบรอนซ์ นี่ด้านหน้าสวยๆ งามๆ อย่างนี้เลยนะครับ ปี 2011 นะครับผมคันนี้ กระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกเหมือนเดิม ล้อแม็กอลลอยนะครับ มิตซูจากศูนย์เลยนะครับ ยางใหม่4เส้น ด้านข้างนะครับ มองดูแล้ววิบวับสวยน่าใช้นะครับคันนี้นะครับ นี่มีบันไดให้ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็กระจกมองข้างโครเมียมนะครับนี่ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังก็สีเดิมนะครับ ไฟเดิมนะครับจากศูนย์เลยนะครับยางอะไหล่มีพร้อมนะครับ เต็นท์เรานะครับ มีรถคัดคุณภาพให้ดูหลายคันหลากหลายคันเลยนะครับผม อย่างเช่นคันนี้นะครับ MITSUBISHI PAJERO นะครับ ผ่อนสบายๆครับ 9,000 เราไปดูภายในกันครับรถผ่อน 9,000 นี่มันเป็นอย่างไร นี่ครับ เป็นไงครับ ชุดคอนโซลนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับเลี่ยมสวยน่าใช้ เบาะหนังนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับรถ ครอบครัวใหญ่ๆนะครับที่จะไปเที่ยวนะครับสบายๆเลยคันนี้ ส่วนด้านหน้าคนขับนะครับนี่เลย สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะครับออโต้นะครับคันนี้ สวยงามมากนะครับปี11นะครับสวยงาม ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยกับเซลโยหรือโทรหาได้เลยนะครับเซลโยทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับนี่ MITSUBISHI PAJERO นะครับ เครื่อง 2.5 GLS นะครับ ออโต้นะครับปี 2011 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ บริการทุกระดับประทับใจครับผม